อ่าครับลูกปืนด้วยเด้อนี่
นะ
อะไร
อยากอยากได้มือเบรกด้วย
อ่ามือเบรกยังไง
มือดิดนะ
มือมือยังไงนะ
เนี่ย
อ๋อ
ที่เป็นก้าน
อ๋อ มือดิสเบรกเอาไปทำอะไร
เอาไปใส่เลย
ใส่รถไหน
รถแถวนี้แหละนะ
คันไหนบอกมาเลย
อืม
อ๋อคันน้ำเงินน่ะ
อืม
เอาสีอะไร
น่าจะน้ำเงินแหละ
อ๋อเออกันขึ้นอันนี้เสร็จเดี๋ยวให้ใส่ อ่ะ เริ่มค่อยๆแต่งแล้วเนาะ อ่าขึ้นไป อ่าช่างบุญหอครับทำอะไรอยู่นั่นน่ะ
เปลี่ยน ขาเกียร์
อ๋อเปลี่ยนขาเกียร์ใหม่คันเกียร์ใหม่แล้วจะใส่แบบไหน
แบบอันเดียว
อ๋อแบบแบบงัดขึ้นงัดลง
ของแต่ง อะไร
เป็นของแต่ง เอาไหนล่ะนี่เจ้าของรถไปไหน
นี่อยู่ข้างหลังเนี่ย อยู่เลย
ไหนอยู่ไหน
อยู่เลย
เอาไหนวะ อ๋อ
นี่มือเบรกครับ
เจ้ารูปโลคนเดิมเอาอะไร อันนี้ถืออะไรมานี่
มือเบรกครับ
อ๋อ
อันนี้
อ๋อเรามีจำหน่ายนะครับอ๋อเห็นช่างบุญหอใส่รถของช่างบุญหอตัวหนึ่งไปแล้วเนาะ
อืมใช่ครับด้านหลัง
ครับทางร้านเรามีจำหน่ายนะครับตัวนี้มีทุกสีนะครับ
แม่งรถยังไม่ได้ล้าง
เงา
เออไม่ล้างรถโอ้
จ้างร้านจ้างร้านยี่สิบ
ไป
โอ้ปวดขาเลยเห็นนี้
อ่ะ สำหรับร้อยยี่สิบห้า เอาวางขาดูสิ ปึ๊บแหมเหยียบงัดโอ้โห อยู่ดีๆอยากงัด
ไม่ใช่เดี๋ยวล้มอีกไม่ใช่
ไหน
ไปแล้วครับ
ที่เราจะเปลี่ยนแปลงคราวหน้า
ตัวนี้ครับ
หนึ่ง
เป็นคาร์บอน
หนึ่ง
คาร์บอนไดออกไซด์
สองใช่ไหม สอง
สาม
อ่าโอเคอ่าไหนตัวไหน
สี่ เปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออก
ไอไอตัวนี้ตัวนี้
ไซด์
โอเค
เปลี่ยนเป็นคาร์บอนไดออกไซด์
เดี๋ยว เจอกันเร็วๆนี้
เออแป๊บนึงรอตังทอนก่อน
ครับโอเค จะไปไปไหนต่อนี่
ไปซื้อไก่ครับ
อ๋อไก่ชนนี่
ไก่ไก่ย่างห้าดาว
อ๋อโอเคครับ